ยังติดตามสถานการณ์ที่ออสเตรเลียอยู่นะคะที่ซิดนีย์จากกรณีที่เชื่อว่าน่าจะเป็นกลุ่ม ไอ เอส นะคะจับตัวประกันเข้าไปอยู่ในนั้นกว่า
ครับ
สิบ คน แล้วก็ล่าสุดเนี่ยนะคะสามารถหลบหนีออกมาได้ ห้า คนนะคะแต่ว่ายังไม่ทราบว่าทางคนที่จับไปเป็นตัวประกันเนี่ยนะคะปล่อยออกมาเองหรือว่าหลบหนีออกมาได้นะคะก็สามารถออกมาจากคาเฟ่ช็อกโกแลตร้านลินนะคะใจกลางเมืองซิดนีย์ที่มีการจับกลุ่มตัวประกันเอาไว้ก็คาดว่าน่าจะเป็นสมาชิกกลุ่มหัวรุนแรง ไอ เอส ค่ะ สำนักงานตำรวจรัฐนิวเซาท์เวลส์นะคะออกแถลงความคืบหน้าสถานการณ์คนร้ายจับกุมพนักงานแล้วก็ลูกค้าภายในคาเฟ่ช็อกโกแลตลินราว ยี่สิบ คนนะคะในย่านมาร์ตินเพลสที่อยู่ใจกลางเมืองซิดนีย์เอาไว้เป็นตัวประกันตั้งแต่ช่วงสายของวันนี้ ว่ามีหลังผ่านไปนานร่วม แปด ชั่วโมงเนี่ยนะคะมีตัวประกันเนี่ยสามารถหลบหนีออกมาได้แล้ว ห้า คนเป็นชาย สาม คนหญิง สอง คนเจ้าหน้าที่ยังคงกระจายกำลังปิดล้อมสถานที่เกิดเหตุอยู่นะคะ แม้จะยังไม่ชัดเจนว่าทั้ง ห้า คนนี้หลบหนีออกมาได้เองหรือว่าได้รับการปล่อยตัวมาจากคนร้ายแต่ว่าเจ้าหน้าที่ก็บอกว่าสามารถติดต่อกับมือปืนผู้ก่อเหตุได้สำเร็จแล้วนะคะเป็นครั้งแรกกำลังพยายามรักษาโอกาสเอาไว้เพื่อที่จะค้นหาจุดประสงค์ในการก่อเหตุแต่ว่าเมื่อช่วงเช้านะคะผู้ก่อเหตุได้มีการสั่งให้ตัวประกันสองคนนำธงสีดำที่คล้ายๆกับธงสัญลักษณ์ของกลุ่มรัฐอิสลามหรือว่ากลุ่ม ไอ เอส มาชูที่หน้าต่างกระจกของร้านโดยรายงานของเจ้าหน้าที่ยืนยันว่าจำนวนคนร้ายตอนนี้มีอย่างน้อยหนึ่งคนแต่มีความเป็นไปได้ว่ามีมากกว่านั้นนะคะส่วนบรรยากาศในย่านมาร์ตินเพลสตอนนี้ก็อยู่ในความเงียบสงบนะคะเนื่องจากสถานที่ราชการห้างร้านแล้วก็ร้านค้าแทบทุกแห่งเนี่ยปิดให้บริการตามคำสั่งของเจ้าหน้าที่ค่ะ เดี๋ยวเราจะมีสัมภาษณ์คนไทยที่อยู่ในออสเตรเลียนะคะคุณบุษณีวงศ์พงษ์สนิทนะคะที่อยู่ในซิดนีย์ออสเตรเลียจากเหตุการณ์จับตัวประกันค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะคุณบุษณีวงศ์นะคะคุณบุษณีวงศ์อยู่ในเหตุการณ์ตอนนั้นหรือเปล่าคะเป็นเป็นในส่วนของ
ค่ะ
พื้นที่ตรงไหนคะที่คุณบุษณีวงศ์เข้าไปอยู่ในเหตุการณ์
ก็พอดีว่าตรงนั้นคือเป็นเป็นตึกเป็น building ที่ไปทำงานพอดีค่ะ
ค่ะ
ก็เลยเอ่อได้ไปเจอกับเหตุการณ์ครั้งนี้เข้า แต่ว่าก็พอไปที่ตึก แล้วก็พอพอมีเอ่อเหตุการณ์นี้ขึ้นเขาก็ให้ปิดตึก แล้วก็ให้ทุกคนกลับบ้านนะคะ
อ๋อซึ่งคุณคุณบุษณีวงศ์คืออยู่ในตึกใกล้ๆกับร้านลินคาเฟ่นี่ใช่ไหมคะที่เกิดเหตุการณ์
ก็ให้ทุกคน ค่ะ ใช่ค่ะ ใช่อยู่ที่มาร์ตินเพลสเลยค่ะ
เพราะ
ตึกที่ทำงาน
ค่ะ คือหลังจากนั้นก็ทางบริษัทก็มีการให้ออกจากบริษัทมาเพื่อที่จะ
ใช่ค่ะ
หลบหนีมาก่อนใช่ไหมคะพอจะเล่าเหตุการณ์ในช่วงนั้นให้ฟังได้ไหมคะ
ใช่ค่ะก็คือ อะไรนะคะ
เออพอจะเล่าเหตุการณ์ช่วงนั้นให้ฟังได้ไหมคะว่าเริ่มต้นเนี่ยเกิดจากอะไรมียังไงบ้าง
ก็ ก็คือช่วงนั้นคือ อืมตอนที่เริ่มต้นไม่แน่ใจว่าคนร้ายเข้าไปได้ยังไงอะไรเงี้ยคือคนไม่ได้อยู่ในเหตุการณ์ตอนนั้นแต่ไปคือไปทำงานปุ๊บก็เห็นคือเขาก็ปิดล้อมสถานที่แถวนั้นแล้วก็เหมือนขึ้นไปบนตึกเขาก็บอกว่าโอเคเราจะปิดตึกเพราะว่าเหมือนมีคนร้ายเขาขู่วางระเบิดหลายๆที่
ค่ะ
แล้วตึกแถวนั้นก็คือเขาก็ต้องให้ปิดหมดเลยแล้วคือตำรวจก็จะต้องเข้าไปอยู่ในแต่ละตึกเพื่อที่จะซุ่มดูสถานการณ์อะไรเงี้ยค่ะ
ค่ะ
แต่ก็เห็นรู้สึกว่ามีจะมีคนร้ายสองคนที่เข้าไปอยู่ที่ร้านคาเฟ่ตรงนั้น
สองคนใช่ไหมคะ
แล้วก็จับตัวประกันทั้งหมดค่ะ
สองคนอันนี้เป็นเจ้าหน้าที่แจ้งรายงานมาว่ามีคนร้ายสองคนหรือว่ามีการพบเห็นว่ามีคนร้ายสองคนอยู่ในนั้นค่ะ
ที่ที่ที่ อ่าเป็นเป็น ค่ะเป็นเป็นคนร้ายเป็นคนอ่าแจ้งที่เขาแจ้งมาในเบื้องต้นว่าเป็นคนร้ายสองคนนะคะ ที่เข้าไปที่ที่เข้าไปยึดร้านคาเฟ่ตรงนั้น
ค่ะ
แล้วก็จับตัวประกันทั้งที่เป็นสตาฟแล้วก็ในส่วนของ ลูกค้าที่อยู่ในร้านในช่วงนั้นนะคะก็ไว้เป็นตัวประกัน
ก็ ตัวประกันก็จะมีทั้งลูกค้า
น่าจะ ขั้นต้นที่เขาบอกคือประมาณยี่สิบกว่าคนนะคะ
ยี่สิบกว่าคนนะคะ แล้วคุณบุษณีวงศ์ตอนเอ่อตอนที่เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นนะคะได้มีการพูดคุยกับคนที่เกี่ยวข้องหรือว่าเจ้าหน้าที่บ้างไหมคะว่าสถานการณ์ตอนนั้นเนี่ยเกิดอะไรขึ้นบ้างเป็นยังไงบ้างภายในข้างในหรือว่าในส่วนที่เจ้าหน้าที่ไปปิดล้อมอยู่นะคะ
ค่ะ ก็คือตอนนี้ตอนตอนนั้นคือเหมือนเหมือนเขาก็กำลัง คือรวบรวมกำลังของตำรวจทั้งเฮลิคอปเตอร์ทั้งอะไรคือมาเยอะมาก
อืม
แล้วก็เหมือนประมาณว่าก็กำลังพยายามควบคุมสถานการณ์ต่างๆกลัวว่าจะมีระเบิดตามที่เขาขู่ด้วยแล้วกลัวว่าจะมีการทำร้ายตัวประกันด้วยอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็คือตอนเนี้ยตอนณเวลานั้นคือยังไม่มีใครทราบว่าคนร้ายต้องการอะไรพยายามจะทำแบบนี้คืออยากจะได้อะไร
ค่ะ
คือเขาเขาเขาก็ไม่ไม่ส่งสารอะไรออกมาสักอย่างแต่ว่าที่ทราบก็คือว่าหลังจากนั้นประมาณ สองถึงสาม ชั่วโมง ต่อมาคือเขาพยายามโทรเข้าหารายการวิทยุรายการหนึ่งซึ่งเป็นรายการดังของของซิดนีย์นะคะ
ค่ะ
พยายามเพื่อติดต่อเพื่อที่จะขอเป็นเป็นสื่อช่องทางในการพูดคุยกับทางรัฐบาลของที่นี่แต่ว่า ทางทางเรดิโอตรงนั้นนะคะเขาเขาเขาไม่สามารถที่จะให้เปิดช่องทางตรงนั้นให้ได้เขาเขาไม่รับอะไรเงี้ยค่ะก็คือคนร้ายติดต่อไปทางนั้น
อืม เพราะฉะนั้นตอนนี้ ค่ะเพราะฉะนั้นตอนนี้ล่าสุดก็ยังไม่ทราบวัตถุประสงค์ของผู้ก่อการร้ายใช่ไหมคะว่าต้องการที่จะเรียกร้องอะไร
ใช่ ใช่ค่ะถูกค่ะตอนนี้ก็สถานการณ์ณณตอนนี้นะคะตอนห้าทุ่มตอนนี้คือถนนสายหลักปิดหมดทั้ง George Street Pitt Street รวมถึง สายหลักที่ที่อยู่บริเวณนั้นทั้ง Elizabeth Street ด้วยก็ปิดแล้วก็ห้างสรรพสินค้าร้านค้าที่อยู่แถวนั้นตึกออฟฟิศคือปิดหมดแล้วก็รถไฟบางสายก็ก็จะไม่ก็จะไม่ stop ตรงที่สถานีตรงนั้น
ค่ะ
แล้วก็จะมีในส่วนของรถรถบัสบางสายที่เกี่ยวข้องก็จะไม่สามารถเดินทางได้อย่างเงี้ยค่ะ
อืมก็
ตอนนี้เขาก็พยายามให้ทุกคนออกจากจากพื้นที่ตรงนั้น
ค่ะคือตอนนี้ในส่วนของบริเวณที่เกิดเหตุก็มีการปิดล้อมพื้นที่ไว้ทั้งอาคารทั้งรถไฟทั้งรถโดยสารสาธารณะต่างๆคือปิดหมดเลยใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะปิดล้อมพื้นที่ไว้ ใช่ค่ะใช่ค่ะ
แล้วตอนนี้สถานทูตสถานทูตไทยที่ออสเตรเลียมีการประกาศออกมาแจ้งคนไทยในซิดนีย์ว่ายังไงบ้างคะตอนนี้
ก็ตอนนี้คือสถานทูตได้ออกมาแจ้งก็บอกว่าให้ให้ให้อยู่ห่างจาก ให้ห่างจากสถานที่ให้มากที่สุดแล้วก็คือพยายามให้อยู่ที่บ้านหรือพยายามออกไปข้างนอกอะไรอย่างเงี้ยค่ะแต่ตอนนี้คือคนไทยทุกคนคือที่สถานทูตตรวจเช็คดูก็คือปลอดภัยทุกคนก็คือไม่ไม่ต้องห่วง
ค่ะ
ทั้งนักเรียนที่มาเรียนด้วยอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ซึ่งหลายๆคือท่านก็ทางสถานทูตเองก็พยายามที่จะดูแลตรงนี้อยู่แล้วก็ พยายาม ดูสถานการณ์ว่าจะมีความรุนแรงมากกว่านี้หรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ค่ะ
ก็พยายามจะช่วยเหลือทุกๆฝ่ายค่ะ
ทางสถานทูตยืนยันไหมคะว่าไม่ได้มีคนไทยอยู่ในจำนวนตัวประกันแน่นอน
ยืนยันค่ะไม่มีแน่นอนค่ะก็จะมีเอเชียแต่ว่าจะเป็นพนักงาน
แล้วพอจะทราบไหมคะว่าจำนวนตัวประกันที่อยู่ในในการควบคุมของผู้ก่อการร้ายนี่มีเป็นเป็นคนที่ไหนบ้างสัญชาติอะไรบ้าง
พูดถึงตัวประกันใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ มีการแจ้งมาบ้างหรือยังคะ
อ๋อเอ่อ คือเหมือนว่าจะเป็นเอ่อจะ
คุณบุศนีวงค์ครับ อ่าสัญญา